เราสามารถดูแลตับและเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการออกกำลังกาย ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะครับ เราจะต้องเตรียมเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของขมิ้นชันครับ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แอล-ออร์นิทีน ซึ่งเป็นตัวช่วยเสริมการออกกำลังกาย และเสริมภูมิคุ้มกันด้วยครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับสำคัญมากครับ จากต่อมต่างๆในร่างกายนะครับ ที่เป็นต่อมไร้ท่อเนี่ยนะครับ มันจะสามารถที่จะทำให้เราควบคุมพลังงานที่มากและน้อยในร่างกายได้ ไม่ทำให้ร่างกายสะสมความเครียดได้ ดังนั้นถ้าร่างกายเราแข็งแรง ภูมิคุ้มกันเราก็จะดีด้วยครับ ส่วนตับนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญในร่างกาย ช่วยกำจัดสารพิษที่เข้ามาในร่างกาย และทำให้มีเอนไซม์ซึ่งจากถุงน้ำดีนั่นแหละครับทำให้ ร่างกายของเรานั้น ลดสารพิษและเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ครับ เราสามารถดูแลตับและเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการออกกำลังกาย เราจะต้องออกกำลังกายแบบผสมผสานเพื่อให้ดูแลตับเสริมภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกายแบบผสมผสานของเราก็คือจะมีการทำเดิน วิ่งทำแพลงกิ้งสลับกันเพื่อให้ร่างกายบริเวณส่วนท้องนะครับ ส่วนที่ตำแหน่งของตับนั้นได้มีการขยับเขยื้อนการไหลเวียนของ เอนไซม์และเลือดไปพร้อมๆกันครับ ทานอาหารที่ดีและพักผ่อนให้เพียงพอครับ และที่สำคัญคือเราจะมีการทานสารต้านอนุมูลอิสระ คือเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในขมิ้นชันทำให้ร่างกายของเรานั้นมีการนำสารต่างๆเหล่านี้ไปเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นครับ วันนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายแบบผสมผสาน เดินวิ่ง planking เพื่อบำรุงตับและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะครับ เราจะต้องเตรียมเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของขมิ้นชันครับ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แอล-ออร์นิทีน ซึ่งเป็นตัวช่วยเสริมการออกกำลังกาย และเสริมภูมิคุ้มกันด้วยครับ ที่เราต้องทำเป็นสมูทตี้แบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนออกกำลังกายเนี่ยน้องจอย เราจะต้องทำแบบสามท่าติดต่อกัน เราต้องใช้แรงเยอะ ดังนั้นการทานสมูทตี้เนี่ยมันจะนำพาให้ความร้อนในร่างกายออกจากร่างกายได้เร็ว ร่างกายก็จะผ่อนคลายขึ้นครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับ เราไปพร้อมกันนะครับ ครั้งแรกครับ เราจะต้อง เดินนะครับ เดินสวนสนาม พร้อมนะครับ เราจะนับ สามสิบ ยี่สิบเก้า มาเรื่อยๆถึงหนึ่งกัน
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สามสิบ
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก
ห้า สี่ สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ เอาละครับท่าที่สองนะครับ คืออย่างนี้ครับอ่ายี่สิบวินาที พร้อมคุณจอยนับ ยี่สิบ
ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า
สู้
สิบสี่
เอาละต่อไปแพงครับคุณจอยแพงบนเบาะนะครับเนาะนับครับสิบวิ
สิบ
ถอยหลัง
เก้า แปด
แปด เอาละต่อไปเราจะทานสามช้อนนะครับเราจะตักเฉพาะตัวที่เป็นสมูทตี้นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาวางไว้ข้างในลิ้นเลยนะครับเลยกลางลิ้นไป
โอเค
วางไว้สักครู่หนึ่งอาเชิญเลยครับช้อนที่หนึ่ง แล้วก็ตักเข้าไปครับอมไว้ครับ แล้วก็กลืนลงไป มันจะระเหยความร้อนในร่างกายได้เร็ว
อืมค่ะ
เนาะ อ่า จากนั้นนะครับเราจะเอามือนะครับมือข้างซ้ายแตะบริเวณท้องนะครับเนาะ มือข้างขวาแตะ ทับลงมาแบบนี้ นะครับ จากนั้นคุณจอยนะครับเอามือข้างขวานี่กดนำลงไป นะครับ วิธีการกดนะครับเราจะกดแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นับไปจนถึงสามสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เคาะเสร็จแล้วนะครับเคาะที่ท้องเสร็จแล้วเราก็ประสานมือแบบนี้แล้วก็เราก็หลับตานอนพักไปเลยครับห้านาทีก็จะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูในแง่ของตับกระเพาะแล้วก็อวัยวะภายใน ได้อย่างสบายครับ